ทำได้ดีทั้งคู่นะคะ แต่ว่าดีที่สุดคือ
ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเป็นเวลาสำคัญนะครับว่าวันนี้ใครจะได้เป็นแชมป์คะแนนแรกนะครับ พี่อุ้มว้าวดาราจะให้คะแนนนี้ กับใคร
ต้องบอกว่าเป็นคะแนนที่ตัดสินยากมากนะคะแต่บอกแล้วว่า จุดตัดคือใครว้าวกว่ากัน
อืม
แล้ววันนี้ อุ้มให้ คุณสาธิตค่ะ
คุณสาธิตครับคะแนนแรก
สาธิตสาธิต
คุณสาธิตนำไปแล้วนะครับผมและคะแนนต่อไปนะครับมาลุ้นกันนะครับว่าการแข่งขันจะจบลงเลยหรือเปล่าหรือว่ามีลุ้นในครั้งต่อไปเชิญครับ
ทำได้ดีทั้งคู่นะคะ แต่ว่าดีที่สุดคือ
คะแนนนี้เป็นของ เป็นของ ของคุณแป้งณัฐธิดาครับผมเสมอกันแล้วนะครับ เอาละครับคะแนนเสมอกันแล้วและคะแนนสุดท้ายเป็นคะแนนสำคัญนะครับชี้เป็นชี้ตายกันเลยทีเดียวครับว่าวันนี้ใครจะเป็นแชมป์ระหว่างแชมป์เก่าหรือจะเป็นผู้ท้าชิงที่จะมาเป็นแชมป์ใหม่ นายห้างทวีชัยครับ
เป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างจะลำบากนะครับ เพราะทั้งคู่ทั้งเก่งและก็มีความสามารถไปคนละอย่างกันและสำหรับผู้ชนะที่ผมจะให้คะแนนนะครับ
และแชมป์ของเราในวันนี้คือ
อุ้ย หัวหน้าประกาศพอดี ไอทิศ
คือ คะแนนนี้เป็นของคุณสาธิตครับแชมป์ใหม่ของเราครับ
ตรงนี้
วันนี้ ยินดีด้วยครับยินดีด้วย แชมป์ใหม่ของเรา ส่วนคุณแป้งไม่ต้องเสียใจนะครับโอ้ได้ไปตั้งล้านสองแล้ว
ยินดีด้วยนะคะ
คุณนะครับ นี่คือสูงสุดในรายการเลยนะครับคนนี้นี่ล้านสองส่วนคนนี้ก็ยินดีด้วย ยินดีด้วยยินดีด้วย